เออไปเอาแล้วบางคน
ตัวอย่าเอาเมียมาเด้อ
เอาเมียมา
มาเนาะ
อืม
เลย
กันเอามาเป็นหยังเนาะ
ออกมาก็ไปกอดแขนแล้วเนาะ
แช่ไปขึ้นเองอีกนะ
บ่เอามาแล้วก็มีรถไปน้ำแหละ
โอ้แถวหน้าค่ะมีมีหอนห้ายินอยู่ได้เอ่ย
อืม
หอนห้าเกียรติ
บ่น่าเครียดเออบาทนี่
เข้มมันเก่งเข้มห่วย
มีหดบ่อนหากินบาทบ่อนหากิน
ถือเสียมให้เราดิ
สามีชดได้บ่
เกย
หืม
เครียด
บ่ได้บ่จ้ะ
ได้อยู่ได้น้ำไม้ก็มีแถวหน้ามัน
หาดิ
มีเบิดได้ไม่ยังนั่น
เอาเขียดมาไป
มวยผิดหวังนะเดี๋ยวนี้นะเห็นมานะ
จิตบ่แน่นน้ำก้นมาแล้วมัน
แต่ปัญหาได้ว่าสิได้หรือบ่แหละ
มี
น้ำไม้ค่ะมันออกคูปี
อืม
สวยนะว่า
เสี่ยงกันเนาะบ่พานี่ก็คือเสี่ยงเสี่ยงบอดรู้
บ่เลยเนาะบ่เห็นเลย
บอดบอดโดยที่บ่ได้มีการรักษา
เลย
บาดนี้นี่ตัวเสี่ยงนี่ถ้าว่าพาแล้วมันดีก็แม่นแจ้งอีหลี
เห็นเลย
แต่ว่าบุญบุญเฮาบ่นี่ก็แม่นมอดชนิด
เออก็ถือว่าทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่นก็เว้าจ้าแจ้งแล้วเนาะ
เลยก็เพิ่นบอกเฮาอยู่
เลย
เข้าใจทานหมอเพิ่นอยู่
เพิ่นบ่กินไม่ค่อยกินน้ำบ่
กินได้ไหม
กินแล้ว
ชวนตุ๊กเจียก็ชวนอยู่เนาะ
อืมกินไหมวะ
กินได้ไหมบ่เวียดเลย
เออแนวนี้ล่ะบ่
ชวนหมู่กินก็ชวนตุ๊กเจียอะไรบ่
บ่ตาแล้วสิให้นะคุยเอาคุยเอา
ยังเข้าได้นะ
อืมคนอย่างเขาสินะอืมเออของค่อยมางั้นนะ
มีบ่
เออบ่ตัวนี้ เออ
ซิ่วเหรอนะ
กินน้ำเนี่ยนะบาทหนึงมะ
หมักใหญ่ๆไปมือนะเออนะ
หมูกินเชียว เออเออเมียช่างต้องได้ได้
อืม
ให้ให้ตูดมาเนอะรูปบาทหนึง
อ้วนอ้วนเอาตัวอ้วน
เจ็บท้องกับบาทนี่แหละ
กินเลยนะ
อืม
ผมเขาด
มีแต่หน่วยหมูกินเนาะ
เดี๋ยวพอแบบยำพอนั่นจะแบบเนาะ
เจ็บเนาะ
อืม
แล้วเป็นพงมันเขา
ตักกล้วยนี่เนาะ
ดังนะ
ตำกล้วยเถอะนี่
เออมือเท้าจะออกไปหน้า
นั่นน่ะแบะครึ่งไหม
นะ
อืมท่วงเอามาง่ายอีก
เงินจะออกไปหน้าก็ตาเอากล้วยกัน
เพราะว่าอยาก
อืม
กวนกวนทำบ้านนะ
เออกล้วยนี่นี่
มีบ่
ลายได้
ฮะ
ลายเติบ
พักแน่
กักแน่
บ่ได้ตัวตี
ไม่ได้ตัว
มันก็มีเบิดอยู่นาเนี่ย
ท่าน
อยู่ใช้นาเจ้าอยู่ใช้นาเจ้า
ไม่ได้ไก่
อยู่ใช้
หัวไปเอาค่ะ
ไปไปเอาไป
ทำเบิ่งหมูมีหยังจังจ๊ะ
ว่าแต่ว่ามันที่
เราต้องล้างน้ำเออเอาไม่ค่อยเด้อ
มะขามหวานมะกะทันหวานแล้วก็มายัง
เฮ้ยหมกท่านบาน
มะกล้วยตัวนี้หวาน
นี่เพื่อนอะไรบ่ได้ไปบ่ได้ออกไปไปหึงนะ
มีเบิดเด้
มีแต่ว่าเบิด
บ่เบิดนะ
บ่เบิด
ว่าบืน
ฮะ
จะว่าจะจำบานสิไปเอาสิมาบืน
เออไปเอาแล้วบางคน
แต่ว่าอย่าเอาเมียมาเด้อ
เอาเยี่ยม
มาเนาะ
อืม
เลย
อ่ะกันเอามาสิเป็นหยังเนาะ
ออกมาก็ไปกอดแขนแล้วเนาะ
แช่ไปขึ้นเองอีกนะ
บ่เอามาเราก็มีรถไปน้ำแหละ
โอ้แถวหน้าค่ะมีมีหอนห้ายินอยู่ได้เอ้ย
อืม
หอนห้าเกียรติ
บ่น่าเครียดเออบาดนี่
เออ เข้มมันแก่เข้มห่วย
มีฮอดบ่อนหากินบาดบ่อนหากิน
เรียกว่า
ถือเสียมให้เราดิ
สามีชดได้บ่
เกย
หืม
เครียด
บ่ได้บ่เจ้า
ว่าบ่
ได้อยู่ได้น้ำไม้ก็มีแถวหน้ามัน
หาดิ
มีเบิดได้ไม่ยังนั่น
เอาเขียดมาไป
บ่ให้ผิดหวังนะเดี๋ยวนี้นะเห็นมานะ
จิตบ่แน่นน้ำก้นมาแล้วมัน
แต่ปัญหาได้ว่าสิได้หรือบ่แหละ
มี
น้ำไม้ค่ะมันออกคูปี
อืม
ช่วยแล้วว่าปูปลาหน้าน้ำก็มีด้วยว่า
นี่
อย่างเฮมาพร้อมนะ
อืม
เอากระสอบมาพร้อมเนาะ
ตึกปลาแล้วพัก
จักหากระสอบนี่มึงใช่บ่ทันกันรุ่นแบบตัดเอาจักติตัดเอาโลด
เก่งหมดมาดิ
กิน กินให้ดับเลยฉันน่ะ แม่นว่าชาดำไปตายให้มาอยู่บ่
อะไรมาอยู่
อืมโอ้ยังให้มาอีกก็
บ่เธอน่าจะบ่มีกินเลย
อืมกินตัวนี้ก็ยาตอนนั้น
เขาดังหน่อยอยู่น้ำลุงอู้เราหมักปลาปูปกหุ่งกลายหนึ่ง
อืม
เขาเราไปปี้กับเพื่อน
เออ
อยู่ได้ครับ
แต่ละพ่อแหละพี่น้องเลย
แต่
ผักลีแซ่บแซ่บแซ่บ
สมัครผักเขียนคือเลย
ปลูกแกงก็พอได้กินปีนะ
ปรุงแต่งนะ
เออ
อ่านั่นเอามากิโลเนาะ
เออ
เอามาจะเบรกได้
เฮ็ดไม่ใช่กิโลนะ
ว่าแกงกระปุกลูกและปลูกเอาก็หมักคนกิโลนะแบบบอกกิโลเขาเก็บเอาเก็บเอาเลยมี
เออ
ลุงปลูกเจ้าเจ้าน่ะเป็นคนกิโลเขาไปเก็บเอาเลย
เก็บเอาเลย
อืม
บ่ได้โซ่ยัง
เบื่อ
ไม่สนโลกอีก
อืม
พูดมาบ่ได้นั่งให้ผู้เดียวบ่บัดนี้
แตง
พอจึงมากินมักแตงหน่อยนะ
แท่งแตกน้อยบ่เผยให้กินเบิดละ
หมดเลย
เบิดบ่แฮง
มาตามมาต่ออีกบ่นะ
ยังบ่ยอมอีกเนาะ
บ่ยอมนะ
เรื่องกินเรื่องอยู่แล้วเฮาสู้บ่ถอย เรื่องตีเรื่องต่อยเฮาถอยบ่สู้
แต่ท่านที่จะขาดเนาะเหยียบพุง
อืม
ต้มแบบนั้น
เจ็บ
เมื่อชีแวงก็กำเมีย
อยู่ไส
นะ
ทำขายครับแกนทาง
ถ้าได้พระพาเมื่อก็จะไปเก็บให้อยู่รอบกระทัน
ท่านสมนะ
ไม่ชม
ท่านหวาน
อาหารใหญ่วะ
ใส่ตำตำเจียว
เอออยู่ใช้อยู่ใช้
อยู่บุเพื่อนป้าบริไกลไป
อยู่เฮือนป้า เอ้า
มันอยู่หน้ามัน
ว่าไปเรื่อยๆวันนี้อยู่เฮือนป้าเลย
มันมีก๊กหนึ่งอีก
อืม
มันบริไกลเป็นไดได
เออ
อยู่ที่ไปคาดีคน
เออ
เขียว
ไปเขียวอ่ะ
เขียวเขียวมันชม
แล้วบอกให้เก็บอันแม่กระทันโอ้เมื่อวานนี้บริเก็บเอา
อืมเสียใจเนาะ
เออ
เรื่องถาเรามีเชิงไหนก็เชิงนี้ป่ะ
ลงทางพี่บ่ได้บ่
ลัดไปนี่ก็ได้สิ
โรงงานตัวใดจะโรงงานอันนั้น
มันแคบใด
ฮะ
มันแคบมันดังน้องลัดเลย
อืม
ได้แต่รถน้อย
เออ
ถึงได้สเฮาบ่พากันไปหากินข้าวกินน้ำกันบ่ไปไปเถอะไป
ไปเลย
ไปป้าสะดำก่อนอย่าให้ได้สะดำเอ้ย
ไปแล้ว
ให้หยัง
เลยน้ำกลนมาบุญเพยเลยเด้อ
เออเอาลองเฮ็ด เย็บ ไอ้เผยสาวน้องนี่อ่ะโอเคพี่น้องเนาะอ่ะหลังจากมากลับมาแต่หาสาวดำเนาะหรือว่าน้องดำพี่น้องเลย ก็เดินทางมาหาทางอ่าครอบครัวพ่อตู้เพิ่นเนาะเพิ่นโทรขอความช่วยเหลือพี่น้องเอ้ย เอาก่อนอื่นเบิดทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อจึงได้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ้ยพบพ่อโอลมนำกันเนาะบ้านห้วย บ้านห้วยเลขที่หกหนึ่ง
บ่ มาทำกันสี่คนมันนี่ก็ได้พี่น้อง
มาพร้อมกันนี่แหละ
มีโอกาสได้ขึ้นมาทางนี้
โอ้ยสบายดีสบายดี
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่มาถ่ายทำเราที่มาสัมภาษณ์เอื่อยกับพ่อแม่ก็ดีใจ
เลยเลย
เจ้านี่บ่เป็นคนโทรหาบ่แซน
โดย
โอ้
ลูกสาวนี่แหละ
ว่าอยู่บ่แซนแล้วไปฮู้ทางไม่ได้ใช้ไปรีบๆบ่ซั่น
เบิ่งตลอด
อ่า
อืม
ใส่ไม้ใส่ไม้ขออนุญาตได้เลยเปอร์เซ็นต์นี่
โดย
ว่าจักทางแท้ไปรีบๆเลยขออนุญาตเด้อประตู
เป็นได้ไงสิ
เนาะ
ก็เป็นเทื่อแรกหรือว่าครั้งแรกพี่น้องเนาะเข้ามาก็ได้อ่าเข้ามา อ่าทางบ่แซนก็ได้รับสายจากทางเอื้อยเพิ่นนั่นแหละเพิ่นว่าอ่าโทรขอความช่วยเหลือแน่ว่าซั่นนะเป็นไปได้บ่หรือว่าจังใดเนาะ
โดย
เฮาทางเฮาก็มาถ่ายทำแต่ว่าให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งก่อนว่าเป็นใดที่ไปที่มาเป็นแบบใดเนาะ อ่ามีแต่เข้าเรื่องเลยนั่นแหละ
โดย
อ่าว่าอัน ให้ทางเอื้อยน่ะเราสู่ฟังเนาะที่ไปที่มาตั้งแต่เริ่มแรกน่ะเป็นแนวใดสินะ
ที่ไปที่มาตอนแรก
อันบอกบอกชื่อพ่อตู้ก่อนก็ได้เนาะอ่าพ่อตู้ยังก็
ซื้อพอหนุ่มมือใดพอ ซื้อพอก็คือพอพอลุ้นหรือว่าพอเท่าลุ้น พอเท่าไรพอของเอื้อยเอื้อยในซื้อไรพอในซื้อลุ้น
ไล่เลยเป็นห้องพอไล่
ในหมู่บ้านห้องว่าพอเท่าไรแม่เท่าไร โดย
เอาเอาเอามือลงด้วยบาดนี้ตู้เลย
พอนี่กะเป็นตาบ่เห็นหูกะแต่ช่วงเดือน ห้าเดือนหกเดือนเจ็ด แต่ว่าช่วงนั้นก็เห็นอยู่ไปไห้ไปหน้าได้
แจ้งนะบอก
แต่ไปไห้ไปหน้าปกติจนว่าดำนาแล้วพอเลยบ่เห็นหู พอไปบ่ได้บาดนี้อยู่แต่ในเฮือนพอไปบ่ได้เลย
โดย
แต่ก่อนนี่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปกติเนาะ
ปกติพอบ่เคยอยู่เฮือนพอไปนาไปไห้เฮ็ดห้วยเฮ็ดสวน
อายุจักปีแหละพ่อเพิ่น
ประมาณเจ็ดสิบ
เออจะเข้าเจ็ดสิบนี่แหละ เราบ่จำบ่ได้บ่ได้ เขาแล้วในระหว่างหนึ่งหกสิบปลาย
แล้วพอหอดเดือนเก้าหอดวันที่ ยี่สิบหกเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบห้า เลยตัดสินใจขายควายตัวหนึ่งมีควายตัวเดียวครอบครัวนี่ก็ดีความทุกข์ยาก ขายควายตัวเดียวไปผ่าตัดตาพอพอกับบ่เห็นหูบ่ดีขึ้นเลยถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยท่านหมอที่เบิ่งแยงดูแลผ่าตัดให้ก็ดีบ่ได้เว้าล่วงเกินเว้าตามความจริง แต่ว่าผ่าตัดแล้วเปิดตามื้อเช้าหุงมาได้คืนหนึ่งเปิดตา พอบ่เห็นเลย
อืม
พอบ่เห็น
เปิดตาวะมือแรกก็บ่เห็นเลยแม่นบ่
บ่เห็นเลย
หมอดเลย มาก็งมมาเข้ากับป้อนอีก
แต่แต่ตอนที่ไปผ่าตัดนี่เห็นเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
เห็น
อ๋อเห็นเห็นพอ
ไปได้
เงา
หลังหลังจากผ่าตัดแล้วเห็นหุ่งเลยบัดนี้
แบบผู้ตู้โจยนี่ผู้ตู้โจยนี่ตอนเราสิไปผ่าตัดน่ะ
เห็น
เราเราบ่กล้าตัดสินใจอัน ผ่าตัดสองตาได้แต่ว่าเราแบบแบบว่า ยังเห็นอยู่สินะเห็นแบบก็งุ่มดีนะ
พอเราเล่าเนาะ
อ่าแต่ว่าผ่าตัดเลยก็ยังมันยังบอดเลยสินะ
บัดนี้ทางประตูเราบัดผ่าตัดบ่ซอง
เขาบอกเอาตาเดียวบด
เอาตาเดียวเพิ่นก็ว่ามันกระเสื่อมใส่กันจอประสาทมันเสีย
อยากแจ้งมันแห้งบอดซ้ำเนาะ
แจ้งบอดซ้ำลูกเอ้ย
บอดซ้ำ
แม่ค่ะผ่าตัดเดือนสอง
แม่ก็เคยผ่าตัดคือกันบ่
แม่ก็ผ่าตัด
แม่ผ่าเบื้องเดียวแม่เห็นเบื้องเดียวเบื้องหนึ่งแม่ยังบ่ทันได้เห็น แม่เห็นเบื้องเดียวแม่เห็นเบื้องเดียว
เห็นเบื้องเดียวตอนนี้
โดย
แล้วก็พอแล้วอยากเห็นคือแม่ไป
คิดว่าพ่อหันสิเห็นแจ้ง
แต่ว่าทางแม่นี่เห็นปกติเบิดสองเลยบ่
บ่ผ่าตัดเบื้องเดียวเบื้องนี้ยังบ่ทันได้ผ่าเลย
อ๋อเห็นแต่เบื้องหนึ่ง
เห็นนี่แหละ
โดย
เออ
แม่เบิ่ง
คือตอนนี้น่ะบ่เห็นหยังเลยมันบ่
บ่เห็นเพียงเลย
บ่เลยบ่เห็น
บ่เห็นมิด
มันเป็นสีมันเป็นสีแบบใดเป็นเป็นสีแบบใดเป็นบ่แม่นสีมืดบ่มันเป็นแบบ
สีบ่ได้สีบ่ได้เพิ่นถาม
บอกความจริง
สีมันหมอกเป็นควันเป็นหยังเป็นหมอก
อ๋อที่เราเห็นตอนนี้นะ
นั่งนี่ก็บ่เห็นเลยบ่พอ ได้ยินแต่เสียงเนาะ
ได้ยินแต่เสียงนี่แหละ
แต่เสียง
รถมาสองคันก็ถาม
ลูกมาสองคันก็ยินแต่น้องว่าว่าน้อง
ยังก็คือน้องรถมาใกล้คืออยู่ในใจนอนเช้าดามน้ำมันก็นอนพิงแดดนอนอย่างนั้น พิงแดด
เฮาบ่เฮาได้ก็เฮาบ่เห็นรุ่งว่ากการ ไปมามันก็ลำบากคือว่าแหละเนาะ
น้ำก็ต้มให้อาบนี่บ่ได้อาบน้ำเย็นอีก
ต้มอาบ
ต้มอาบ
โดยโดยอันนี้บ่ได้ว่าล่วงเกินท่านหมอกท่านหมอเพิ่นดอกไปผ่าตัดอยู่อันทางใดก็
โรงหมอแขวงสวรรณเขตโรงหมอตาโดยเฉพาะ
หมอตา
ตาแขวงสวรรณเขตเฮานี่แหละ
บ่แล้วก็ผู้เห็นก็เห็นอยู่
หมอดอกว่าวตามความจริง
โดยสิได้เนาะ
เอื้อยและพ่อและแม่ก็ขอโทษขออภัย
สิได้น่ะว่าผู้เห็นก็เห็นคือไปตู้แล้วเนาะ
เอาผู้ตู้โจยก็เห็นอยู่หั่นนะ
ประตูโจยแล้วก็ไปเห็นห้องอยู่หั่นนะ
แต่หมอเพิ่นก็แนะนำอยู่เพิ่นก็ว่าเฮ็ด ผ่าตัดนี่ก็เสี่ยงเพิ่นว่าห้าสิบ ห้าสิบพอเพิ่นนี่มีความดันขึ้นตา
อืม
เสี่ยงเพิ่นก็แนะนำอธิบายให้ฮู้แต่ว่าเสี่ยงไปพร้อมๆกันหมอเพิ่นก็ว่าแนวนี้แหละ ถ้าผ่าตัดแล้วจอประสาทตาเพิ่นดีกลับคืนมาเพิ่นอาจจะมองเห็นได้หมอแนะนำแบบนี้
เออเออเออ
แล้วเลยตัดสินใจเสี่ยง
เพราะแล้วก็ผ้าก็มีความเสี่ยงบ่ผ้าก็มีความเสี่ยงกันเนาะบ่ผ้านี่ก็คือเสี่ยงเสี่ยงบอด
บ่เลยเนาะบ่เห็นเลย
บอดบอดโดยที่บ่ได้มีการรักษา
เลย
บาดนี้นี่ตัวเสี่ยงนี่ถ้าว่าผ้าแล้วมันดีก็แม่นแจ้งอีหลี
เห็นเลย
แต่ว่าบุญบุญเฮาบ่นี่ก็แม่นมอดชนิดโอ้
ก็ก็ถือว่าทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่นก็เว้าจ้าแจ้งแล้วเนาะ
บ่ได้ก็เพิ่นบอกเฮาอยู่
บอกความจริงอยู่เข้าใจท่านหมอเพิ่นอยู่
อืม
และที่ให้พวกลูกๆมามื้อนี้นี่แม่นอยากให้
จุดประสงค์แบบใดเนาะ
แม่น
อ่า
จุดประสงค์กะคันเป็นไปได้ก็อยากให้แก้ไขตาพอคืนแต่ว่าห้องหมอแขวงสะหวันนะเขตเท่านี้เพิ่นจะอาจเฮ็ดให้บ่ได้แล้ว
โอ้เพราะว่าเคยไปมาแล้ว
โดย
อ่าแน่บาดนี้เนาะ
ความตั้งใจ
แต่สิมีทางใดแน่สะบ่แสนบาดนี้บ่อนที่
ข่อยก็บ่เคยแล้วบัดนี้
มีแต่สวรรค์เนาะอ่า
แม่น
เอาซั่นเนาะฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี และแนะนำมาเบิ่งเนาะมีทางใดแน่
เอื้อย เพิ่นตอนนี้ก็คือแบบว่า
อ่า
อ่าถ้าว่าคือห้องหมอสวรรณเขตนี่เพิ่นอ่าคือเพิ่นไปมาแล้วเนาะ
โดย
และบัดนี้ถ้าว่ามีทางใดทางอ่าหม่องใดหม่องหนึงที่ว่าเพิ่นอันใดก็เฮาก็
ลองลองแนะนำมาเบิ่งเนาะ
โดย
ถ้าว่าหากว่าแนะนำมาแล้วบัดนี้ถ้าว่าบุญผู้ตู้เพิ่นเนาะมีผู้สดผู้ซอย
โดย
อยากโอ้เนาะอ่าพาผู้ตู้เพิ่นลองไปอยู่บนหันบนนี้ก็อาจังว่ากันที่นะ
แม่นแล้ว
อ่าอยู่ทาง
ถ้าฮู้หม่องก่อนเนาะ
แม่นแต่ว่าผู้ตู้เพิ่นบัดอยู่สวรรค์นี่ลองมาแล้วอ่าบัดคือไปตู้นี่ก็แจ้งอยู่สวรรค์นี่นี่
นี่แจ้งดียังบ่แจ้งแต่เบื้องที่บ่ได้ผ่าตัด
อ่าผ่าตัดนี่อ่าเท่าเท่าใดก็อันที่ว่าค่าใช้จ่ายแบบ
ค่าใช้จ่ายหั่นเอื้อยจ่ายรวมไปมื้อที่แล้วหั่นเสียสิบล้าน
อืม
เสียสิบล้านทำอิฐนั่นหมอเพิ่นว่าอันใส่เลนสี่ล้านห้าเพิ่นเลนมันเป็นของแท้ตัวนี้ค่ะถ้าใส่เลนธรรมดานี่บ่ได้ตาเพิ่นเสียแฮงหมอแนะนำให้ใส่เลนสี่ล้านห้าสองเลนหั่นผู้ที่เก้าล้านเก้าล้านบาทนี่รวมทั้งค่ายุกค่ายาเพิ่นให้จ่ายสิบล้าน
อืม
เพื่อกระจายไปเลยสิบล้าน
โดย
แล้วบาดนี้หันมือสีกลับออกมาเพิ่นกระจัดค่ายุกค่ายาให้อีกรวมทั้งค่ารถค่าล่างมาบ้านผู้ที่เสียอีกล้านหนึงมือสิกลับมาผู้ที่เป็นสิบเอ็ดล้านสิบเอ็ดล้านบาทนี่ขึ้นมาได้สองอาทิตย์เพิ่นนัดให้ลงไปกวดคืนเอื้อยกับพ่อกับพากันลงไป แล้วจ่ายค่ายาหาแสนรวมทั้งค่ายุค่ารถค่าล่างกลับบ้านกลับไปกลับมา
โดย
ประมาณล้านหนึ่งผู้ดีรวมรวมนี่หมดสิบสองล้าน
โดย
เฉพาะเงินขายควายตัวเดียวของพ่อหันได้สิบเอ็ดล้าน
ก็ถือว่ามา เป็นปัว ใส่กับตานี่เบิดเลยเนาะ
โดย
ตาเลย
ขายควายตัวหนึ่งเพื่อมาปัวตา
โดย
ในห้องตานี่แหละก็มาก็เลยเลยมาแจ้ง
อืม
เพราะว่าจะจะสิไปใช้อีกบาทนี่เนาะพี่น้องเนาะ
โดยทาวาอันขออนุญาตเอื้อยขออนุญาตทาวาปัวพอบ่ได้เอื้อยจะขอสวยเหลือต่อแบบว่า เอื้อยอยากให้เทพื้นเฮือนแล้วก็ขอห้องน้ำ อยากได้ห้องห้องนั่งห้องน้ำจักหลังแล้วก็เทพื้นเฮือนแล้วก็เฮือนให้พ่อกับแม่ในห้องหนึงพ่อเพิ่นบ่ได้
ขึ้นเทิง
ลงขึ้นลง เพิ่นยากลำบากตาเพิ่นบ่เห็นหูที่ว่าลงมา
พอ เข้าไป
ถ่าย ถ่ายนักถ่ายเบาลงมาตารางหั่นนะ
อันนี้คือมีห้องน้ำ
ลงกระจุง
บ่มีห้องน้ำก็บ่มี
สิลงกะ
ยังบ่มีห้องน้ำ
มันลำบากตัวเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเนี่ยเนาะ
แม่ลูกแม่
อันนี้คือ
แล้วก็ก็ก็ว่าก็วัดก็
ก็ห้องนึง
ห้องนึงพอได้อยู่อยู่ตารางนี่นะเนาะ
โดย
อันนี้คือเอื้อยเพิ่นบ่ได้เว้า อ้อมคอบได้พี่น้องเนาะเพิ่นเว้าในสิ่งที่เพิ่นอยากได้มาโลดเนาะอ่าบ่ได้ว่าเออเว้าบายเบียงเนาะในสิ่งที่เพิ่นอยากได้เพิ่นซื้อออกมา
โดย
อ่าเอาถือว่า
ตรง
อ่าแบบตามที่เพิ่น
อยากช่วยเหลือพ่อแม่ที่ว่า
ว่า
แล้วก็คืออยากให้ความสะดวก
แม่
ทางพ่อกับแม่
อ่าความสะดวกให้แก่พ่อกับแม่
ขึ้นกระจูงขึ้นลงกระจูงลง
ไปคือทางเอื้อยสิเฮ็ดสิสร้างให้ก็
เอื้อยกับบุมีเอื้อยกับว่าเว้าและครอบครัวเอื้อยกับ
โอ้ครอบครัวเอื้อยจังหากว่าค่ะ
เอื้อยอยู่บ้านต่อหน้าหาบ้านอาจารย์หาบ้านสะพรนะบ้านเอื้อยค่ะเอื้อยเมื่ออยู่น้ำผัว เอื้อยเมื่อเพื่อนผัวว่าจังซั่น
อันนี้
แดงนี่อยู่สองเท่าบ่นี่
สองเท่า
มีอีกลูกสาวเพื่อนอยู่นะเพื่อนกับไปไปมามา
อ๋อ
ลูกสาวกับลูกเคยอยู่ในเรือน
คันสิเฮ็ด
มามือเพิ่น
เซนสิเฮ็ดใน
นอนไหนนอนนา
ส่วนนี้ให้ทางพ่อแม่กับทางทางนี้ก็
นอนนนา
แบบว่าบ่นั่นคือกันว่าซั่นซะเอาทางลูกก็ได้
เพิ่นก็พอเพิ่นก็พอแต่กุ้มเจ้าของเนาะ
โอ้ย
และบัดนี้เอื้อยเพิ่นก็เลยเนาะถ้าว่าปัว บ่มีเอ่อเงินค่าซุมรักษาปัว หรือว่าถ้าผู้รักผู้ใหญ่ท่านใดเนาะอยากช่วยในด้านนี้สินะหรือว่าโอ้ยเนาะพอแล้วเนาะอ่าหรือว่าไปหาหมดหาหมอยันบ่ดีบ่เซาอยากช่วยเรื่องของน้ำหรือว่าเทพื้นแล้วก็ก่อให้เราห้องหนึงก็สาธุเราอะเนาะ
โอ้ยสาธุ
พอได้อยู่ได้เศร้าสะดวกเนาะ
แต่ว่า
เขาบ่ได้
ต้องการได้นี่นะ
หรือว่า
เพื่อความสะดวกสบายของพ่อกับแม่เนาะ บ่อยากให้ ขึ้นลงเนาะ
คนห้องแน่เนาะ
แม่น
โดย
ถ้าว่าแก้ไขได้นี่ถ้าลูกว่ามีทางแก้ไขได้จะให้มันแจ้งนี่ก็อยากบืนไปแจ้งเลยสาธุเลย
สำคัญก็คือตา
แก้ตัวนี้เนี่ยถ้ามันแก้ได้หนนะ
โดย
อยากให้พ่อกลับมามองเห็นอีกจักครั้ง
บ่ได้ก็ปกติก็คือทางพ่อเพิ่นก็เนาะซำนี้ก็ยังถือว่าไปมาได้อ่านั่นอยู่แต่เก่าเนาะซำนี้นะ
ยังนุ่มกว่าตู้โจยอยู่จ้ะเนาะ
แม่น
ตู้โจยอยู่ห้อย
ตู้จ่วยจักปี
ประตูโจยตอนนั้นน่ะตอนที่ บ่แซนพาไป
แต่ว่าผู้นั้นบัดเรียกว่าเนื้อหนังไขมันเนาะ
แม่นตอนนั้นน่ะว่าแซนพาเราไปตาท่านน่ะ
ยัน เออ
อ่ามาตู้เอามือลงก็ได้ อ่า อะไรก่อนตอนนั้นสิบสี่ล้านเด้ มันนี่ขายบ่ถึง
โดย
ข้างละข้างละเจ็ดล้านว่าซั่น
เออ
ข้างละเจ็ดล้านเปลี่ยนให้เพิ่นน่ะ เปลี่ยนเลนใหม่ได้ผ่าตัดเปลี่ยนเลนใหม่ได้เด้
เจ็ดล้านพุ่นนะ
อ่าข้างหนึงเจ็ดล้าน
ข้างละเจ็ดล้าน
อ่า อันนี้ว่าสี่ล้านห้าบ่
สี่ล้านห้า
เออ
แม่หันใช้เล่นธรรมดาหันแปดแสน แต่รายรวมค่ายุค่ายาแม่หันทางค่ารถค่าล้างกับประมาณสามล้านปลายนี่แหละ เอื่อยพาไปเหตุปีที่แล้วนี่ฮะ
เพราะว่านั่นกับทางตู้ช่วยเพิ่นก็เปิดมาปุ๊บก็เคยเห็นแล้วเด้ เออวันนี้ตอนตอนมาตอนมาส่งอยู่บ้านนี่เป็นสารวินบาทนี่เป็นวินบาทนี่
แม่ก็เปิดมาก็เห็นเห็นแจ้งหมดเลยในห้องหมอหันต้นไม้ต้นตอกเห็นหมดเลยแม่
ลูกเพื่อนให้นับมักอันมักมีกะนับกะทึกชีน้อย
โอ้ยเจ้าจะไปช่างว่ามือเลขออกได้เอาซื้อเลขกันแท้
เออถึงว่าบ่ได้เอาเงินมาให้ประตูเพิ่นไปประตูเพิ่นไปอัน
แม่
ปัวตายอีก
เนาะ เออแต่ว่าถือเลขนี่ก็
โอ้ยก็สาธุแล้ว
อยู่สี่หน่วย
พอจะได้พาไปหาหมออีกเนาะ
แม่นี่ลูกก็หยอกเด้อเนาะแจ้งมีหงก็ดีใจน้ำเนาะ อ่า
อ่าพี่น้อยกันนั่นแหละที่เฮามามื้อนี้ก็มาถ่ายมาถามสัมภาษณ์เบิ่งก่อนเนาะว่าเป็นไปมาในใดเฮาก็ยังบ่ได้มาเห็นตัวจริงได้ยินแต่ทางเอ้ยเพิ่นเว้าสู่ฟังว่าซั่นก็ได้เนาะ
ก็บ่ทันมีดอกว่า
ถ้าเป็นไปได้เนาะ
สินะถ้าเฮาบ่มาถ่ายบ่มาถามก็บ่มีผู้ใดฮู้ผู้ใดเห็นแล้วก็บ่มีการช่วยเหลือได้
เข้าใจ
บัดนี้ก็
พ่อแม่เอื้อยก็เข้าใจอยู่
โดยพอถ่ายลงไปเนาะถ้าว่ามีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นชดเพิ่นช่วยก็สาธุนำเนาะก็สิ่งที่ชุมลูกมาหรือว่าไปแต่ละหมองแต่ละบอนก็แฮงอยากให้มีการช่วยเหลือ
แม่
อ่าจุดประสงค์
เนาะ
ไปหลานบ่
ร้านลูกเช้ากูอยู่นะ นี่แล้วพอเป็นครู
เป็นครูที่เหมาะแม่ๆเนาะ
พอได้หาอันนั้นหาอันนี้ผู้นี้เอาให้
โดย
นั่งอยู่ลูกนั่ง
อ่ะครับพอได้ไปซื้อขนมบ่าวบ่ได้
นมมือเลยลูกนมมือเลยลูกนมมือเลยขอบใจเลยลูกขอบใจเลย
โดยอ่าพอได้ไปซื้อขนมบ่าวบ่ได้มีภาษาติดโลติดล่างมากกว่ามันนี่ว้ายบ่เสร็จไปหู้ทางบ่ได้ใช้ควันกลุ่มกลุ่ม
ลุกมาเนาะ
เพิ่นนั่งนำเนาะ โอ้ยว่า
เห็นมาก็ดีใจแล้วพ่อแม่เอื้อยก็ดีใจแล้วบ่มีหยังให้ก็ขอบใจหลายๆที่ได้มาสัมภาษณ์
เบิ่งชมเบิ่งชมแล้วก็ อ่าจังใดก็ให้ความคิดความเห็นในเด้อพี่น้องเด้อเนาะสงสารผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย อ่าสงสารผู้เฒ่าเพิ่นเนาะ จังใดก็สุดแล้วแต่อยากซอยแหละพี่น้องเอ้ย
คือถูกเราเห็นซุมื้อนี้ก็ยัง โอ้ยไปหาเขาก้านเลยนี่หาก้านหาเนื้อ
ซ้ำเฮาซอยคนให้เห็นแจ้งเห็นหุงได้ซ้ำให้ชีวิตใหม่เห็นเพิ่นเพิ่นเนาะ
คุณแล
ซ้ำจัดโลกใบใบนึงให้เพิ่น
เก้าเมตรสิบเมตรนี่ก็ดีใจเลยนะพอ
โยจาก
ที่เราก็บ่เห็นเด้
จากที่บ่เคยเห็นป่านนี้พอหัวแจ้งขึ้นมานี่
ซ้ำเกิดชาติใหม่นะลูก
โลกมาแจ้งเนี่ย
จวดแจ้งมาสิบ่จื้อไปตู้บ่แห้งแล้วเจ้าเป็นผู้ใดไปจะบ่แห้งแล้ว
แปลกได้ลูกแปลกได้
แปลกบ่
แปลกแล้วบ่ได้คือตาเองไหน
เออ
เออ
คือ
บ่คือ
อยู่นำตัวเองอยู่บ่ตายเองอยู่ตู้
บ่คือบ่คือตะเก่านะแปลกได้
มันมันเป็นสีเปลี่ยนเนาะ
เป็นสีเปลี่ยน
มันใส่กูเก่าแม่นบ่
แจ้งกูเก่า
แจ้งกูเก่า
แปลกกว่าเก่าพูดในวัดว่าปูนปูนปูนเห็นหมด
เห็นเบิดเลย
เออ
ตุ๊โจยใส่แว่นใส่แว่นสายตาบ่ได้เลย
เบิ่งเบิ่ง
ต้องใส่แว่น
ใส่ได้ลูกใส่ได้ใส่เอาออก
แบบ ที่เรามืดมา
บ่แต่ว่ามันสีมันสีลายต้องเขาต้องไปตัดใจโดยเฉพาะ
ช่วงเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ด
แสดงว่า
ละเดือนเก้าก็ไปผ่าตัด
อืมอืม
วันที่สิบหกเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบห้า
โดยโดยโดย
เอาใจสั้นแล้วพี่น้องเนาะกะอ่าเบิ่งน้ำกันเนาะพิจารณาน้ำกันและพี่น้องเอ้ยท่านใดเพิ่นอยากซอยอยากซอยซอยก็ยินดีพี่น้องเอ้ยบ่ได้พาไปหาหมอหาหมอหรือว่าถ้าว่าอันก็คือทางเอ้ยเพิ่นเว้าหั่นแหละเนาะว่าจะได้ห้องน้ำครับเฮ็ดก่อห้องบ่ได้อัน
เฮ็ดพื้นแล้วก็ห้อง
ทางพ่อกับแม่อยู่
พอหวยเราเที่ยวขึ้นเที่ยวลง
อันนี้ในนี่ในสิ่งที่เพิ่นขออย่างที่สองทว่าเนาะอ่าซอยพอทางด้านตาบ่เห็นก็พอซอยบ่ให้ความลำบากแก่เพิ่นปานใดสินะพี่น้องเนาะอ่านี่ก็คือในความเป็นห่วงเป็นใยของลูกอ่ากะถ้าสิเฮ็ดในพ่อด้วยน้ำพักน้ำแรงเจ้าของก็บ่แห้งแห้งบ่ถึงว่าอะไรก็ได้เออหาอยู่หากินพอกุ้มเจ้าของก็พอแห้งแล้วเนาะแต่ว่าเป็นหยังคืออ่าอยากให้อ่าผู้อื่นเข้ามาช่วยเหลือก็ย้อนเฮานี่แหละอยากให้พ่อเนาะได้อยู่สะดวกสบายก็อยากให้เห็นหุ่งพี่น้องในนามลูกคนหนึงว่าอะไรก็ได้
โดย
อ่า
มันแจ้งนี่แหละอยากเห็นหง
โดยโดย
อยากเห็น
ได้พอหักเอาแดดเอาขอบใจบาแสน
ขอบใจขอบใจขอบใจ
มาไล่ลูกเก่า
โดยโดย
มันอยู่นี่มันยังไงไปจักอยู่บ่
ถ้วยเบิ่งดูหั่น
ถ้วยบ่อยู่ห่ะ
มาเพียง
จังว่าเด้อ
แม่
จังว่าเด้อว่าจัน
โจยกี่ได้เนาะ
ตู้ช่วยซอง
โจยซอง
แอปเปิ้ลบ่แม่น
แอปเปิ้ล
มาแอปเปิ้ลมาถามหลานหลานบอกเนาะแอปเปิ้ล
หลานหน่อย
เปิ้ลมันจักไง
นะ
ได้
ขอบใจร่ำรวยกว่าเก่าทางทีมงานก็ดีทางเอื้อยทางขอบใจหลายๆสุขสันต์ร่ำรวยกว่าเก่าให้ได้พึ่งพาอาศัยกว่าเก่าไปทางใดให้มีคนหักคนแพง
ตลอดปลอดภัยกลับบ้าน
สาธุเอื้อยก็ดีใจ
สาธุ
กลับช่อง
ได้เข้า
เนาะ
นี่ก็อืมอย่าเยี่ยม
มาเยี่ยมยามนี่ก็
เอามีแต่นั่นแหละซะเนาะก็ติดตามรับชมอ่าต่อไปพี่น้องเนาะถ้าว่ามีการช่วยเหลือก็กลับเข้ามาพี่น้องเนาะหรือว่า
ยามไป อืม แม่น โดย
โดย
ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดอยากให้เข้ามาอัปเดตอยาก ให้เป็นสะพานบุญกับทางทีมงานก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนี้ก็
โดย
ทางบอต้าก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนเนาะพี่น้องเนาะก็
โดย
นี่แหละอ่ามาถ่ายเนาะให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกัน ตามทางเอื้อยเพิ่นว่าเอ้ยเข้ามาเบิ่งแน่เนาะเป็นจังใดก็ได้หรือบ่ได้ก็ให้ชุมน้องเข้ามาเบิ่งแน่ว่าซั่นเนาะเอ้า
ซอยกันไปเอากันเนาะ
เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่
โดย
อ่า
า
เออขอมาขอบใจหลายๆเด้
ขอบมกขอบใจ
ออย่าลูกเด้อนะ
ขอบใจลูกคือกันลูก
ร่ำรวยร่ำรวย
ตลอด
โอ
ร่ำรวย
ตล้อดปลอดภัยร่ำรวย
ยเนาะเอาซั่น
ขอบใจขอบใจ
กว่าเก่าถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือก็แฮ่งเป็นการดีซะ
อ่า สาธุเนาะ
สาธุเนาะอืม
อ่า กลับนำกันบ่เจ้ากับบัดนี้
กลับนำกัน
เออ
อ่าอ่าอ่า
เมื่อบ้านคนละ
เออ
เดี๋ยวอ่าลูกขออนุญาตนะปลดไม้หน่อยเด้อ
ลูก
อ่า
โดยโดย
ใช่แล้วก็
นะโอเคจะเนาะพี่น้องเนาะทางบ่เอียดเองได้ขอตัวล่ำลาก่อนพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเอาล่ำลาก่อนพี่น้องสบายดี